ยังไงจังหวะนี้โอ้โหคูณ2ไปที่60 บาทครับเลข4อยู่ครับตอนนี้โอ้โห คูณ4เข้าไปที่300 บาทคูณ6เข้าไปที่153 บาทไม่พอแค่นั้นคูณ8เข้าไปอีก940 บาทแล้วคูณ10เข้าไปอีก405 บาทครับรัวๆครับโอ้โหตัวคูณทบ มาอีกคูณ14โอ้โห big win เด้งครับโอ้โห กราบสวัสดีพลพรรคนักปั่นทุกท่านนะครับตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ channel เฮียเฟียเฮียแฟร์พารวย channel อีกแล้วเช่นเคยวัยรุ่นวันนี้เราอยู่กับเกม Rooster Rumble สล็อตไก่ชนคะนองนานั่นเองนะวัยรุ่นเกมใหม่ PG นะ เกมใหม่ไก่ชนกันเลยมาครับไก่ขาวมาก่อนครับ10 บาทครับจังหวะนี้ วันนี้เฮียพกมา โอ้โหชู3นิ้วไป5 บาทครับ 1,000 แต้มอีกแล้วนะในงบทุนน้อย 1,000 แต้มนะฮะแล้วก็เฮียเล่นในช่วงเวลาประมาณ 7:50 นะวัยรุ่น เดี๋ยวมาดูกันว่า สล็อตไก่ชนของเราจะเป็นยังไงนะกระโตกไหมกระโตกไหมวันนี้มาแล้วฮะอีก3 บาทครับผม ค่อยๆหมุนไปครับวัยรุ่น มา เกมใหม่ไก่ชนเกมใหม่ไก่ชนฮะเอา สัญลักษณ์9มาครับ ค่าย PG นะฮะเกมนี้วัยรุ่น จัดไปเฮียมาลองประเดิมให้ดูกันก่อนนะวันนี้ว่า feature เขาเป็นยังไงนะ J มา J มายังไงต่อไหมต่อดีครับไป เต้นโชว์ไปทีวัยรุ่น โอ้ ไม่ค่อยเข้าเลยนะฮะ นี่เฮียหมุนมืออยู่นะ หมุนมือได้ bet 10ฮะ เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยยังไงวัยรุ่น โอ้น่าเสียดายน่าเซ็ง9และ A มาครับจังหวะนี้6 บาทครับโอ้โหแล้วอะไรเลข2แต่ไม่ได้นะฮะไม่เป็นไรไม่ต้องเสียดายไปนะครับเฮียยังหมุนต่อไปนะฮะ ทุนเราลดลงมาตอนนี้เหลือ700โอ้โห combo ไปจังหวะนี้16 บาท50แล้ว J กับ Y มาอีก4 บาทครับ รวมเป็นเท่าไหร่ครับ20 แต้ม50นะครับโอ้โหเอาเรื่องวัยรุ่นเอาเรื่อง อ๋อถ้า combo มานี่แบบรัวๆเดี๋ยวเฮียลองปรับ auto บ้างนะเผื่อแบบว่าหมุนมือมันจะแบบไม่หมานะ ลอง auto ดูก่อนว่าเผื่อ auto หมานั่นไง J และ A มาครับ18 บาท50แล้ว Y combo ไปจังหวะนี้คูณ2ไปอีก12 บาทดันขึ้นมาที่คูณ3จะจบไปที่30 บาทครับ โอ้น่าเสียดายนะฮะวัยรุ่น ไม่เป็นไรครับเฮียยังไปต่อค่อยๆหมุนไปโอ้โห scatter มา2อ่ะน่าเสียดาย ต้องครบ3นะ scatter นะถึงจะได้หมุนฟรี ไม่เป็นไรฮะเฮียยังหมุนไปต่อครับ เอาเว้ยเอาเว้ยวัยรุ่นมาสัญลักษณ์ J ประเดิมไปก่อน แหมตีปีกเลยนะฮะเมื่อกี้ มีการตีปีกเล็กน้อยแล้วจังหวะนี้มาอีกครับโอ้โหให้น้ำไก่หน่อย3 บาทเข้าไปดิ ไปไปไป ไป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  คูณต่อไป โอ้โหทำไมมันเกลือเช่นนี้ ทำไมมันเกลือเช่นนี้วัยรุ่น ไม่เข้าเลยนะฮะ ลูดยาวมาตอนนี้คิวแล้วยังไง14 บาทครับจังหวะนี้โอ้โหไม่ได้ combo Y นะ สัญลักษณ์ Q เมื่อกี้ น่าเสียดายนะฮะ มาแค่14 แต้มเนาะวัยรุ่น ไม่เป็นไรฮะไปต่อฮะ ยังคงหมุนไป หมุนไปอย่างใจเย็นนะฮะ มา A และไก่โต๊ก19 บาทแล้วมา combo กับ Y เข้าไปครับคูณ2ไปที่49 บาทเลย จัดไป เอาเรื่องวัยรุ่นไปไปไปกันต่อฮะไปกันต่อครับ มาสัญลักษณ์10มาครับผมเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย ไม่ยอมกันเลยฮะมาเคก็มาครับจังหวะนี้2 บาทเอาเว้ยเต้นหน่อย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 เว้ย เผื่อจะได้เพิ่มมากขึ้นนะฮะสัญลักษณ์10และ J มาครับ2 บาทโอ้ช่างน้อยนิดอะไรเช่นนี้ combo มานะฮะแต่ว่าไม่ได้บวกอะไรหนักหนาอะไรขนาดนั้นมา J โอ้โห0 บาท 50แล้วมายังไงโอ้โหคูณ2เข้าไป24 บาทครับเมื่อกี้ มา เห็นนิ่งๆแต่มาโอ้โห scatter มา2ขาดอีกหนึ่งจังหวะนี้ยังไงเรียบร้อยครับแบบนี้ ว้าวเลยนะฮะว้าวเลยนะฮะ เฮียว้าวเลยแบบนี้โอ้โห ชอบเลยชอบเลย scatter มา3แบบนี้ได้หมุนฟรีไป8 รอบครับผมโอ้โหยังไม่ได้ลอง feature เขาเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า free spin ครั้งนี้จะเป็นยังไงจะเกลือหรือเปล่านะฮะเนี่ยแล้วสัญลักษณ์ตัวเลขเนี่ยคืออะไรเนี่ยมาเนี่ยพึบพับเลข5เลข ยังไงจังหวะนี้โอ้โหคูณ2ไปที่60 บาทครับเลข4อยู่ครับตอนนี้โอ้โห คูณ4เข้าไปที่300 บาทคูณ6เข้าไปที่153 บาทไม่พอแค่นั้นคูณ8เข้าไปอีก940 บาทแล้วคูณ10เข้าไปอีก405 บาทครับรัวๆครับโอ้โหตัวคูณทบ มาอีกคูณ14โอ้โห big win เด้งครับโอ้โห นึกว่าปืนกลเหรอครับโอ้โหเกมใหม่ไก่ชนเป็นไงล่ะสิงห์ขนองนาไปเลยวัยรุ่นโอ้โห super mega win ก็มาครับตอนนี้เอายังไงดีวัยรุ่นจบไปที่ 1,900 กว่านะฮะเมื่อกี้นะ super mega win ครับผมโอ้โหยังเหลือรอบอยู่อีก4 รอบครับวัยรุ่น เอาค่อยๆหมุนไปครับทิ้งทวนหน่อยไหมคูณ14ไป7 บาทครับผมแล้วคูณ16ไป320 บาทยังไงคูณ18ไหมโอ้โหจบไปก่อนนะฮะ big win เด้งครับ324 บาทโอ้โหไก่ชนแม่งเอาว่ะ แม่งเดือดทำเป็นเล่นนะไก่ชนเอาอยู่นะ แล้วยังไงอีกรอบสุดท้ายครับผมทิ้งทวนหน่อยไหม โอ้โหจบไปแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูสกอร์รวมทั้งหมดครับ 2,239 บาทนะฮะวันนี้วัยรุ่นโอ้ จากทุน 1,000 บาทก็ถือว่าเราได้กำไรแล้วนะฮะตอนนี้โอ้โหได้กำไรมาพันกว่าบาทเกือบ 2,000 เลยนะฮะก็ ฝากไว้ด้วยครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้เฮียแฟร์ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ